สื่อเวียดนามตีข่าว คองเฟืองลั่น เวียดนามเตรียมสร้างประวัติศาสตร์อาเซียน คัดบอลโลกรอบที่สาม สะเทือนไทยลีก อากิระนิชิโนะจ่อคัมแบ็กเมืองไทย สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลับแข้งบอลไทยนะครับ ช่องของคนรักฟุตบอล วันนี้ผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับของเมืองไทยของเราในอาเซียนและในเอเชียมาฝากทุกคนเช่นเคยครับ แต่ก่อนที่จะฟังข่าวสารกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้และเป็นกำลังใจให้กับลับแข้งบอลไทยด้วยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับสำหรับข่าวแรกนะครับก็คือทางสื่อเวียดนามครับตีข่าว ซึ่งเป็นข่าวใหญ่เลยว่าคองเฟืองเนี่ยครับลั่นเลยว่าเวียดนามเนี่ยเตรียมสร้างประวัติศาสตร์อาเซียนสำหรับการคัดฟุตบอลโลกรอบที่สามนี้ ซึ่งสื่อเวียดนามนะครับ ของเวียดนามเนี่ย VN Export นะครับเหงียนคองเฟืองเชื่อจะเอาชนะทีมชาติจีนชัยชนะประวัติศาสตร์ในอาเซียนเขาลั่นแบบนี้เลยนะครับทีมชาติเวียดนามครับมีคิวลงสนามในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโซนเอเชียรอบที่สามนะครับฟีฟ่าเดย์ในเดือนมกราคมนี้ครับและเตรียมออกไปเยือนออสเตรเลียในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมและเปิดสนามมีดินสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของทีมชาติจีนในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับทางสื่อเวียดนามระบุว่านะครับเหงียนคองเฟืองนะครับซึ่งมีฉายาเมสซี่แห่งเวียดนามนะครับกองหน้าตัวเก่งของโค้ชซิโก้นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองบนถิ่นฮองอัญญาลายนะครับมองว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมจะเอาชนะจีนในเลกที่สองนะครับแม่นะฮะเอาละ ขิงกันไปแล้วนะฮะเริ่มขิงกันไปแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับรอบที่สามได้นะฮะแหมนะครับในวันแข่งขันจะตรงกับวันตรุษจีนพอดีนะครับรองกัปตันทีมชาติเวียดนามคนใหม่นะครับเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยตนกับเพื่อนร่วมทีมกำลังเตรียม ทีมอย่างดีที่สุดนะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีในการเผชิญหน้ากับทีมชาติจีนนะครับจีนอยู่ในกลุ่ม บี นะครับรั้งอันดับที่ห้าอยู่เหนือกว่าเวียดนามภายใต้การนำทัพของปาร์คฮังซอนะฮะใน เลกที่สองนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเวียดนามจะ ได้เปรียบในสนามเหย้านะครับโดยเสียงเชียร์ของแฟนบอลประมาณ สองหมื่น คนนะครับ ตามคำกล่าวของคองเฟืองนะครับนะฮะลั่นไปแล้วนะครับสิ่งนี้มีความหมายมากนะครับสำหรับเขาและเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับในบริบทที่มีทีมอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากนะครับหลังพ่ายมาหกเกมติดนะครับแล้วก็ล้มเหลวในศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับที่แพ้ให้กับทีมชาติไทยนะครับซึ่งหากทีมชาติเวียดนามนะครับสามารถคว้าชัยเหนือจีนได้นะครับจะเป็นชัยชนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอาเซียนและทีมชาติเวียดนามในการคัดบอลโลกโซนเอเชียรอบที่สามด้วยนะครับประกอบกับปาร์คฮังซอครับได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกในครั้งนี้ว่า จะขอเก็บชัยชนะครั้งแรกนะครับให้ได้ระบุว่านะครับทีมชาติไทยยังไม่สามารถทำได้ในรอบสามนี้นะครับแม่นะครับมีแทะทีมชาติไทยไปอีกนะครับสำหรับปาร์คฮังซอนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของอากิระนิชิโนะครับเตรียมที่จะ comeback กับเมืองไทยนะครับซึ่งอากิระนิชิโนะก็เป็นกุนซือชาวญี่ปุ่นนะครับยังคงว่างงานนะครับหลังจากแยกทางกับทัพช้างศึกนะครับ ทีมชาติไทยในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับล่าสุดกระแสของนิชิโนะเนี่ยมาแรงมากนะครับจ่อ comeback สู่เมืองไทยอีกครั้งนะครับโดยมีสองทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่กำลังมีฟอร์มที่ย่ำแย่นะครับคือตัวเต็งคว้าตัวกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้มาคุมทีมนะครับหากจะได้ตัวอากิระนิชิโนะมาเป็นหัวเรือใหญ่นะครับก็อาจจะต้องจ่ายค่าเหนื่อย เหนื่อยนะครับสูงถึง สามถึงสี่ ล้านบาทต่อเดือนนะครับและมีไม่กี่ทีมในบ้านเราที่จะสามารถจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลได้ถึงขนาดนี้นะครับซึ่งถ้าหากอากิระนิชิโนะ comeback มาเมืองไทยนะครับไม่เพียงที่จะ ทำให้สโมสรเนี่ยดูยกระดับทีมมากยิ่งขึ้นก็ยังทำให้ เยาวชนของทีมชาติไทยด้วยนะครับซึ่งจะ ถูกปูระบบ ฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับยกระดับความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยในอนาคตด้วยนะครับซึ่งที่วงการฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยยกให้อากิระนิชิโนะนี่แหละคือระดับปรมาจารย์ในการปูพื้นฐานของฟุตบอลในบ้านเรานะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าหากมาจริงๆนะครับก็หวังว่าถ้ามาจริงๆเนาะถ้ามาจริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมว่านะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็เป็นข่าวสารที่นำมาแจ้งกันนะครับวันนี้นะครับแน่นะฮะ ผมนี่เฝ้ารอดูทีมชาติเวียดนามเลยนะครับทั้งสองแมตช์เลยทั้งที่แมตช์ที่เจอกับออสเตรเลียแล้วก็แมตช์ที่จะเจอกับจีนในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้แหละนะครับนะวันที่ยี่สิบเจ็ดเจอกับออสเตรเลียนะไปเยือนออสเตรเลียนะครับแต่ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยมาเจอกับจีนในบ้านของเขานะฮะสนามมีดินนะครับผมก็รอชมนะครับ จะรอซ้ำเติมหรือรอเชียร์ก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็ รอดูนะครับสำหรับทีมชาติเวียดนามนะครับก็ลั่นมาแล้วขนาดนี้นะครับจะเอาชนะให้ได้นะครับก็หวังว่าจะชนะนะครับ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องลับแข้งบอลไทยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ